พี่หนูเรียกหมอ
เอ้า
หนึ่งวันที่ฟรีดอม ไปด้วยครับไปด้วย เอื้อ เอื้อ พี่ครับ มีกล่องซ่อมขายไหมครับ
ครับ
มี
โอ้ย
ครับ
พี่สาวเป็นผู้เล่นใหม่เหรอครับ
ใช่ครับใช่
มานี่หน่อยได้ไหมครับ
ครับ
พี่คนนั้นน่ะชอบอ่ะคนนั้นน่ะเขาเขิน
พี่ชอบหนูเหรอคะ เอาเบอร์หนูไปเลยค่ะสวัสดีครับคุณตำรวจ
สวัสดีครับ
ถ้าหนูจะสอบถามวิธี
ใช้เวลาก่อนใช้เวลาก่อนพี่ไม่ใช้เวลาก่อน
เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ
ตาขึ้นมา
เขามาเยอะจัง
อะไรขนมาทำอะไรทั้งสอนอนี้
เดี๋ยวหนูเปลี่ยนไม้ก่อน เอา เก็บให้หมด เอ้ามือเปล่าเฉยเลย เอ้ย อะ ทำไมกูต้องโดนไม้เดียวตลอดเลย เอ๊ะ
ให้ชุบไหม
หนูเรียกหมอแล้วครับทิปหายละพี่หนูเรียกหมอ
เอ้า
พี่หนูเรียก